นะ
นั่นแหละ
อ๋อ กินอย่างนี้เอง อ๋อ ถึงว่าเนาะ
Record
ถึงว่ามันถึงราคาแพงเนาะ เนี่ยมันอร่อยตรงนี้เอง
เอาแล้ว
อืม
เนี่ย
เป็นไงลุง
อือหือฟิน
เดี๋ยวเราจะมาแกะกุ้งให้ลุงกิน
ครับ
ฟิน
จะ
ผม
มาก ๆเลย
ดูว่า ลุงจะรู้สึกยังไง
อืมมันอร่อยตรงนี้นี่เอง
ลุงดูอุปกรณ์เคาะอะฮะ
อุปกรณ์เคาะ
ครีมล็อก
ครีมล็อกรถลุง
จริงๆอะถ้ากินพวกเนี้ย มันจะมีครีมให้หนีบนะแต่ภัตตาคารหยิบปั๊บปั๊บแก๊บ
มีแต่เราไม่มี เดี๋ยวจะมาแกะให้ลุงกินนะเรามาแกะให้ลุงกิน
ครับผมครับครับ
ก็เหมือนกับครีมล็อกนี่แหละ
เราจะมาถามความรู้สึกจากลุงกับน้องน้องน้ำมนต์ว่าเมื่อกี้น้องบอกว่าไม่อร่อยน้องน้ำมนต์ชอบหอยหอยแมงภู่เดี๋ยวเรามาถามลุง
อืมผมว่ามันอร่อยแถวๆนี้เอง
อืมลุงอย่างนี้สิ
โอ้โหลุง
อืม
นี่ดูเนื้อดิเอาลุง
โอ้โห
ลุง
เนื้อแน่นมาก
เกิดเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยกินนี่แหละครับ
นี่ลงนี่เอา
ครั้งแรกครับ
นี่นี่นี่
อืม
นี่นี่นี่
เป็นไงลุงรสชาติต่างจากกุ้งธรรมดาไหม
อืมตัวอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ตัวไหนกินเถอะลุง
ตัว ตัวอะไรครับ
ไม่ว่าราคาหรอก ตัวไม่กี่บาทหรอก
อืม
เป็นประเด็นอีก
ไม่แพงเป็นประเด็นอีก
ไม่เค็มเนาะ
นั่นอยู่ทะเลไง
อ๋อเอากุ้งทะเลต้องเค็มด้วยเหรอ
เค็ม
ปลาทูไม่เห็นเค็มเลย
เอาอยู่ไม่เอา
เค็มนะลุง
ปลาทูก็เค็ม
เค็มเค็ม
ฮะ
อยู่ก็
ปลาทูก็
เค็ม
ไม่จะสี
เค็ม
เค็มนะ
นี้ก็ได้
ไม่ปลาทูเค็มกับปลาทูที่เขายังไม่นึ่งไงปลาทูเค็มที่เขา
อ๋อ
ไม่ต้องลงแปดลงสี่
มันต้องหมักนะมันถึงเค็ม
เนี่ยไฮไลท์เนี่ย อืม
อืม
คือของมันไม่ของมันไม่สดมันก็เลยติดมันค่อนข้างจะติดแต่ของสดเนี่ยมันจะกรอบ มันจะร่อนออกมาเลย
อืม
มันจะนิ่มๆใช่ไหม
ใช่
มันเป็นที่การนึ่งหรือเปล่าพี่
ใช่ครับมันไม่ใช่มันฟิตๆมาด้วยลุง
นึ่งสองรอบแล้วเนี่ย
โอ้ ตรงนี้อร่อยสุดใช่ไหม
อืมเออเออเออ
โมเนต้องลองแล้วนี่
อ้าวให้ไปเลยให้ไปเลยว่าอร่อยสุด
เออเออเนี่ย
อร่อยสุดพ่อลุง
ลุงพลอ่ะลองเดี๋ยวเมย์ลองอันนั้น
อืม
เฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะ
เดี๋ยวฟันหักลุง
แสดงว่ามันไม่อร่อยแล้วแหละ
อืมอืม
ไม่อร่อยแล้วอย่างเงี้ย
ผมไม่รอลุงแล้วนะ
ลุงใส่เปลือกนะเมื่อกี้
ลุงมัวแต่คุยอ่ะ
นะ
ลุงมัวแต่กินเปลือกอ่ะผมไม่รอลุงแล้วนะ
อ้าวแล้วตรงไหนมันอร่อยตรงนี้เปล่า
นี่
อ๋อ ตรงนี้เหรอ โอ
นี่มันกินไม่ได้
้ ผมก็
ตอนนี้เราอยู่ใน
ผมไม่รอลุงแล้วนะ
อยู่ในรายการร้านอาหารนะครับ
ผมก็ว่าอยู่ตรง
รีวิวอาหาร
ยืดเวลา ยืดเวลา
เออ
พี่นาทีพาไปกินนะคะ
อืม
นี่นี่นี่
อืม
อ๋อ มันเป็น
อืม
มันเป็นเหมือนเขาฟีดมาเนาะ
ใช่แล้ว
เขาฟีดมาก็เลยติดติดนิดหน่อย
ถือกุ้งโชว์ให้หน่อย ถือตัวกุ้งหน่อย โอ้โห
โอ้พี่ไปจับมาเองแน่ๆเลย
เออ
นี่อะไรเขาเรียก
กุ้งลอบสเตอร์
อันนี้กล้ามปูป่ะ
ป้าแตน
กล้ามกุ้ง
อ๋อกล้ามกุ้ง
ใช่
ห้ามกุ้ง
อืมนี่
นี่
อันนี้อะไร
กล้าม
กล้าม
อันนี้อะไร
กุ้ง
กุ้ง
รวมแล้วเป็น
กล้ามกุ้ง
อืม แค่นั้นแหละ
อืมแค่นั้นแหละโอเคลุง
รวมแล้วเป็นแรปเตอร์ป้าแตนบอก
ลุงเล่นอะไรของลุงเนี่ย
เป๊กตลอด ไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแก้ตัวลุงกินนะ
เดี๋ยวต้องใส่ดนตรีเปลวเวล
พอแล้วพี่ผมอิ่มแล้วเนี่ย
อืมนี่
เวล
อิ่มแล้วเนี่ย
มันจะมากินหัวมันอิ่มได้ไง กินนี่เนื้อสิ ไฮไลท์ของมัน อืม
โอ้ย
อืม ผมเมื่อกี้เมื่อกี้เรามาดูน้องน้ำมนต์มันน้ำมนต์บอกไม่ชอบแต่น้ำมนต์ชอบหอยเดี๋ยวมาถามลุงพลว่าลุงพลชอบป่ะ
น้ำมันต์อะชอบกินแค่ก้าง
กินหอยแรงดี
กินเขาจะลุงเลยนะฮะเฮ้ยอย่าเหลืองอย่าเหลืองอย่าอย่าลุงอย่าเหลือง
เอ้ ย มันเกินไปแล้วนะลงเนี่ย
เออ
ทำนี้เป็นอะไรเนี่ยฮึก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 จังเลยเนี่ย
เอ้ ย
ป้าแตนทำผมใหม่
คือไงกินอาหารทะเลคือ
มาแต่น้ำผมใหม่รู้สึกคึกจังเลยเนี่ย
แล้วงับงับเลยงับหัว
โอ้
อืม
มันหวานไหมลุงหวานไหมเอาเอาดีๆเอาดีๆรีสาระลุงเล่นตลอดอ่ะ
โอ้โหดูดนิ้วดูดนิ้ว ลุงดูดนิ้ว
นี่ไฮไลท์อยู่นี้
อร่อยนะ
น้ำมันว่าอร่อยมันเหมือนกล้ามแต่มันเหมือนกล้ามปูกล้ามอะไรมันเกินเลยอร่อย
ใช่
แต่ถ้าตรงเนื้อตรงตัวมันอะ
อันนี้อะไร
ตัวลำตัว
ลำตัว
ใช่
แล้วอันนี้คืออะไร
หอยอ่า
อ่ะ กินหอยแรงดี
หอยเชลล์หอยเชลล์หอยเชลล์ก่อน
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อันนี้หอยเชลล์
กินหอยแรงดี
อย่าพูดบ่อยอย่าพูดบ่อย
อันนี้หอยเชลล์
อันนี้เขากินยังไง กินตรงนี้เปล่า
เออเออนั่นแหละลุงเอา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 ที่ลุงสบายใจ
เออนึกอย่างนั้นเลย โอ
ซดน้ำด้ว้ย
ย
เอาที่ลุงสบายใจ เอาที่ผมสบายดี
เค็มแน่นอน
สด สดนะนี่
เค็มแน่นอน
เนี่ยตัวหนึ่งแกะมาเหลือแค่เนี้ย
อืม
ในแค่เนี้ยตัวเบลอล่ะ
เนี่ย แต่ตรงเนี้ยคือไฮไลท์เลยเดี๋ยวผมไว้ให้ลุงผมกิน
ไม่ นี่อร่อยจริงนะพี่เนี่ย
กิน
เนี่ย น้ำน้ำหอยเนี่ยอร่อยมาก
อ๋อน้ำหอยอร่อย <laughs> เอานี้ก่อน
มันมันต้องซูมแบบ
อืม
มันนัวมันนัว
นี้มันต้องซูม
อืมอร่อยจริงนะ
อืมนัว
พี่ลองยัง
ไม่เอาไม่เอา
ลง
ไม่เอา
กินกุ้ง
กินกุ้ง
หยุดกินหอยเดี๋ยวนี้
เออ
อืมเอากินกินก่อน
เราต้องลองเนี่ย
คำสั่งคำสั่งด่วน
มันจะหวานหวานมันจะมันจะแบบ
ดูหน้าลุงนะ
เป็นไง
อืม
กินหอยแรงดี
เอาอีกแล้ว
กินหอยแรงดี
พี่อยู่
ไอ้คนหนึ่งหยุดนะคนหนึ่ง
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
คนหนึ่งหยุด
ไงกินหอยแรงดี อะไร จะพูดอะไรจะพูดอะไร
เดี๋ยวถ่ายน่าจะเอ็มก่อนตอน
ระวังเหลืองด้วยจะพูดอะไร
ไม่
ให้ให้ลุงบิ้วให้ลุงบิ้วครับ
ตอนเด็กอ่ะ
ฮะ
ตอนเด็กอ่ะ
อืม
ลุงกำลังบิ้ว
ตีนน้ำปลาหอย
ตีท่าฝาหอย
พอโตขึ้นมา
หอยท่าฝาตีน
เอ้ย
ลุงระวังเออลุงจะเอาฮาไปไหน
โอ้ย
ผมว่าผมไปเปิดค่ายตลกกันไหม
ใส
มันเกี่ยวหรือเปล่า
ไม่
ไอ้คนรับมุกก็รับดีเหลือเกิน
เปลือกเปลือกหอยเปลือกหอย
อ๋อเบอร์หอยเบอร์หอย
ฮะ
อืม
โอ๊ย
นี่อ่ะต่อ
เขาจะเหนื่อยแล้วเนี่ย
ทำตัว นี่
ไม่กลัวมันไม่ถึงแปดนาที
เออ ไม่เป็นไรดี
มันจะได้ตัดจนไม่ถึงแปดนาทีได้แหละ
ถึง
จะเอาเนื้อล้วนๆใช่ไหม
ดูล้วนเต็มคำเลยนี่
โอ้ยถ้าเอาเนื้อล้วนๆป่านนี้จบไปนานแล้ว
อุ้ย เอาเอาอันเนี้ยคำเดียวเลยลง
เออ
อ่าคำเดียวเลย จิ้มไหมจิ้มไหม
ถามจริง
หืม
อันนี้ตัวอะไรพี่
ยิง
ฮะ
ไม่ต้องถามใช่ไหม
สองร้อย
สี่หลักใช่ไหม
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ มันรวมๆกันแล้วอะซื้อกุ้งมาวันนั้นเท่าไหร่เธอสามพันบาทใช่ปะสามพันบาทนะทั้งกุ้งหอยด้วยเนอะแต่เราก็ไม่ดูว่านิ่มตัวกี่บาทเราก็ไม่ดูหรอก
อืม
มันมาแพ็กเกจของมันไง
เอา อันนี้ผมถามจริง อันนี้ อันนี้กล้ามอะไรเนี่ย
ข้าวปู
กล้ามปูแต่มาอยู่ในตัวกุ้ง
เอ้า กุ้งอืม
อืม
มั่วไปเรื่อย
เฮ้ยนี่มันใช่กล้ามปูจริงเหรอใจเอ็ม
ฮะ
กล้ามกุ้ง
คล้ายๆก้ามปูครับ
มันเป็นมันเป็นตรงเนี้ย คือเป็นเป็นที่กินนะฮะเป็นเป็นตัวที่แบบ ผมก็ไม่รู้นะที่ผม
ปูมาผสมพันธุ์หรือเปล่า
ที่ผมศึกษามานะ
อันนี้
มัน
ศึกษามา
มีเริ่มมีสาระแล้ว
มันมันอยู่ในน้ำลึกมากกุ้งอันเนี้ยน้ำกล้ามมันใหญ่นะเพราะว่ามันต้องสู้กับสัตว์ใหญ่นะ
อ่ะตรงนี้ อันนี้ถ้า ใช่ครับ มันต้องอยู่น้ำลึกลึกมากไม่ได้กินนะกุ้งโหเนี่ยดูพูดด้วยนะ
อันเนี้ย
เออ
เออแล้วสิบนาทีแล้วสิบนาทีฝ่าแล้วเมื่อกี้ที
นี่อร่อยสุดอยู่ตรงนี้
กินเลยลงอ่ะ
ฮะ
เนี่ย อร่อยสุดอยู่ตรงนี้
เอาติดอยู่กันนะ
เอาเลยลงอ่ะ
โอ้โห ที่เคาะสนิมขึ้น ที่เคาะที่ดีหน่อยสิ
FC บอกว่าอยากจะ
เรา
ยอด
กิน
เราบ้านๆครับ เราบ้านๆเราไม่ต้องไป
อย่าให้มันโดนเนื้อนะ
อันนี้คือส่วนที่อร่อยที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับไฮไลท์เลย
อืมไฮไลท์เลยใช่ไหม
ตัวมันจะใหญ่เหลือแค่เนี้ย เนี่ย
จริงอ่ะ
อืม
ดูดิขนาด
อ้าวโอ้ยไม่เข้า
อ่ะเอา
ไม่เข้าปากไม่เข้าจมูก
ไอ้สองตัวนี้โอ้โห ใหญ่เลย
โอ้ย
เป็นไง
ดูหน้าดูหน้า
เราไม่ได้ล็อก
เฮ้ย
มันรู้แล้วไม่ได้ล็อกอ่ะน่ะ
เฮ้ยลายหมดแล้ว
มันรู้น่ะ มันรู้
ขามลายหมดแล้ว
กุ้งล็อบสเตอร์มันโลนึงเท่าไหร่วะพันพันกว่าบาท
ขามยังอยากกินเลย
อื้อหือ
ถ้าเป็นโลอะ
ขามเห็นลุงกิน
เป็นไง
เอา
เป็นไงครับลุง
ป้าแตนกินยัง
อืม
มา เร็ว เอ๊
เอ้ป้า
ะ
ฮะ
ไปเลย
เนี่ยไฮไลท์เลยนะ
ป้าเข้าป้าเข้า
มา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปล็อกก่อน
ขามอยากกินด้วย
มะขามอยากกิน
เฮ้ยเปิด เปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว
มาป้าเร็ว
เปิดแล้ว หยุด หยุดเปิดแล้ว
คือเรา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 กินบ่อยแล้วไงแต่ว่าอยากจะให้ลุงป้ากินดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ครับ ต้องลองนะมันต้องลอง
อร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่ลุงพิจารณาเองนะครับส่วนอร่อยหรือไม่อร่อย
นี่นะ รู้ไหมยังไง
มาป้ากิน
ลุงว่าเป็นไงอร่อยไหม
เอา
นี่นี่อ่ะ
มันต่างจากกุ้งกุ้งกุ้งแม่น้ำ
นี่ก็
อ่ะ
กุ้งมันนั้นยังไง
ป้าเรากินดูแล้วเราเราไม่ต้องจิ้มจิ้มจิ้มนะดูว่าหวานไหมลองกินเลย
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันตอบแบบจากใจเลย
อ่าจากใจเลยลุงเอาคือให้เรารู้เลย
เป็นไง
ขอ
จากใจลุง
ขอกินครั้งนี้แค่ครั้งเดียว
อ่าจบไม่กินแล้วนะอันนี้คือก็คือรู้แล้วว่ามันรสชาติมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย
อ่า
มันมันอร่อยครับ แต่
แต่ว่ามัน
มันไม่เหมาะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะยังไง
ไม่เหมาะหมายถึงว่า
มันแน่นใช่ไหม
แต่ท่านประธานต้องกินอย่างนี้ท่านประธานจะไปกินหอยหอยหอยโข่งเหรอหอยทุ่งนาเหรอ
มัน กุ้งฝอยอะไรอย่างเงี้ย กุ้งฝอย กุ้งเต้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ถ้าประธานจะกิน
ท่านประธานต้องกินแบบนี้ท่านประธาน
ก้อยกุ้ง
กินก้อยกุ้ง
จะกิน หอยโข่งหอยจุ๊บหอยเชอรี่มันไม่ได้หรอกท่านประธานต้องกินแบบนี้
กินก้อยกุ้ง
ก้อยหอยก้อยกุ้ง
ก็คือถ้าเป็นประธานต้องกินหอยหงายแบบนี้ใช่ไหม
ต้องกินหอยหงายแบบนี้
เอาแล้ววนมาหอยอีกแล้ว
หอยอย่างนี้หอยปั้ม
กุ้ง กุ้ง กุ้ง
ไม่ใช่หอย
ประเด็นอยู่ที่กุ้ง
ชอบเหลือเกินหอยเนี่ย
หอย หอยเป็นเหตุ
หอยเป็นเหตุสังเกตได้นี่คือหอยหอยนิวซีแลนด์ อืม
แต่กล้ามมันอร่อยนะ
อืม
อืม
เพราะถ้ามีกุ้งนี่มาป้าขอกินแค่กล้ามก็พอ
อืม
อืม
นี่มันมันอร่อยครับ แต่ว่า
เหมือนเนื้อกล้ามปูนะ
มันควรจะเป็นการ
การแบบ
กินโชว์ไปไงเนาะ
ไม่ไม่เราเราไม่ดราม่าคือเรา ผมเนี่ยอยากให้ลุงกับป้าได้กินได้รู้รสชาติว่ามันเป็นยังไงเพราะครั้งหนึ่งอยากให้ป้ากับลุงได้กินเพราะว่า
แต่ถ้ากินสดๆมันก็จะอีกแบบหนึงใช่ไหม
มันก็อีกแบบหนึ่งใช่ครับ
อืม
คือเจตนาเราอยากให้ลุงกับป้าได้ลองกินดูว่า
ไหนไหน
รสชาติมันเป็นยังไง
อย่าดราม่ากันนะคะ
อร่อยนี่เหมือนกล้ามปู
อย่าดราม่ากันนะครับฝากด้วยนะครับ คือ คือลุงแกก็ไม่ค่อยอยากกินนะเพราะว่าลุงแกเป็นคนใช้ชีวิตแบบทำไม
ไม่นี่คือ
แต่ผมบังคับให้ลุงกิน
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่
ที่เคยเห็น
ก็อย่า
เคยเห็นและเคยกิน
ไม่เคยเห็นไม่เคยกินด้วย
ก็นะครับฝากช่อง
เห็นไม่ค่อยเห็นอ่ะ
ครั้งแรกนี่
ด้วยครับช่อง ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วครับถูกช่องครับฝากด้วยครับ
เอาทุกคลิปไปทำไมอ่ะ
ป้าป้าเอาไปตัดออกนะ
ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วครับ ดันให้ถึง
อันนี้หอยอะไร
หอย
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
ซิลแลนด์
นิวซีแลนด์
ฮะ
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ตัวจะใหญ่
ไม่ต้องไปไกลถึงนิวซีแลนด์
อันนี้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อีก
อืม ใช่แล้ว
โอ้
น้ำมนต์
ย
ไม่ใช่หอยแมงภู่ธรรมดานะคะ
น่ะแกกิน
เป็นนิวซีแลนด์
น้ำมนต์น่ะ น้ำมนต์น่ะแกกินแกกินนะ
ปวดโพม่วงแต่
มันจะแน่น
น้ำมนต์อ่ะ
ๆหน่อย
นี่เนื้อ
เออน้ำมนต์ชอบอันนี้
อร่อย
พี่
หึ
มันชอบกล้ามมันกล้ามอร่อยอะ
ใช่
หอยเนี่ย
ครับ
น้ำหอยมันจะอร่อย
อืม
สดสดลุงสด
ลุงนี่เน้นจังหอยเนี่ย
เดี๋ยวให้ไปอยู่วัดจะได้สงบสติอารมณ์
เออ เอาไปบวชทั้งสองคนเลย
เออเฮ้อ
เออ
ลุงจะเอาหาไปไหน เอาไอ้ตัวเอาไอ้ตัวหนึ่ง
อืม
กินเยอะๆลุงกินเยอะๆผมกับยินนี่เดี๋ยวไว้ให้
ให้บวชแล้วก็
ให้น้องเมเดย์ให้จ่าเอ็มแล้ว
พี่
บวชแล้ว
พี่
ก็ให้น้อง
ก็กินมัง
น้องจ่าจ่าอาร์ต
ที่ที่ที่บ้านเรียกหอยเสียบเนี่ย
สวิรั
ใบนี้หอยเสียบอ่ะ
หอยเสียบหอยกีบกี้บ้านเราเนี่ยเนาะแต่เอ็ม
อืม
ตัวใหญ่เคยเห็นไหม
จิกกี้
เคยเคยครับ
ตัวใหญ่พี่
หอยกิบกี้หอยกิบกี้เอาไปผัด
หอยเก็บเกี๊ยวแบบคิ้วๆมัน
โอ้ตัวใหญ่กว่านี้อีก
ป่ามันมาเนี่ยหอยเก็บเกี๊ยวมันขิว
ขนาดเนี่ยสามนิ้วก็มี
เอาไปผัดเนาะ
มันเสียบอยู่ข้างห้วยน้ำจืดเรานะหอยเสียบหอยกีบกี้บ้านเรา
รสชาติไม่เหมือนกันหรอกลุง
กินแล้วเมา
อืม
ฟอนแอนฟอนแอนเลยบอก
หอยมันอะ
ค่ะ แค่นี้นะคะ FC ที่น่ารัก
กินเยอะเมา
จะเวียนหัวป้ากินอ่ะ
อืม
โอเคไม่ได้ของป้ากลับเลยลูก
ได้กี่ทีละ
สิบแล้ว
สิบ
พอ
โอเค
อ่า
เราเรื่องหอยแล้ว
จบ
ท้ายคลิปท้ายคลิปหน่อย
มันก็มีหลายอย่างละมีแบบหลายอย่างละจนนะครับบ่ไหว
ฝากฝากด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องให้บอกใจแล้วครับ ขอลงไลฟ์เป็นเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกระดิ่ง กดแชร์ ให้ใครบอกใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่า
อันจริงพี่
สวัสดี
น้ำหอยอร่อยจริง
อ่าอ่านะ
ยังปิดท้ายคลิปอยู่นะ
เนี่ย